สวัสดีทุกคนนะครับ เราอยู่กันในเกม Necrosmith อีกครั้งหนึ่ง ครั้งที่แล้วเราฟาร์มเงินได้ค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวครั้งนี้เราไปลุยกันต่อ โอเค ไป ครั้งที่แล้วเราฟาร์ม artifact มาได้ค่อนข้างเยอะ ดูสิว่าอะไรทำอะไรได้บ้าง อันนี้ ถ้าเกิดว่า dead ของเราตายจะคืน mana ที่ใช้สร้างกลับมา 10% อันนี้เพิ่มเลือดให้ dead 100 หน่วย อันนี้เมื่อ dead ที่ไปเก็บทรัพยากร หยิบทรัพยากรขึ้นมาเนี่ย จะฮิวตัวเอง 100 หน่วย ส่วนอันนี้ dead ที่อยู่ใกล้ๆ tower จะเพิ่มเลือดอีก 500 หน่วย อันนี้ค่อนข้างดีเลย เราปลดช่อง artifact ไป แล้วก็เอานี้ไป ไอควบคุมแล้วเดินไวขึ้น 50% นี่อาจจะไม่จำเป็นนะ ออกก่อน แล้วก็เอาเพิ่มเลือดมา เดี๋ยวดูก่อนนะว่าเราจำเป็นต้องเปิดช่องที่ 3 หรือเปล่า อัพแมวเป็นขั้น 2 จะอยู่นานขึ้น 5 วิ cooldown ลดลงด้วย อัพเลยดีกว่าแมว อุ๊ย น่ารัก อันนี้คือ อ๋อ จากที่ให้ 4 ชิ้นส่วน จะให้เป็น 5 ชิ้นส่วนแทน อันนี้เหมือนจะทำให้ tower ของเราไม่โดน damage ช่วงเวลาหนึ่งเหรอ อุ๊ย ดีนะเนี่ย ตอนบอสบุกมา อ่ะ โอเค เราปลดล็อกไป อันนี้เราก็ยังไม่ปลดล็อกเป็น Meteor Repeater เรียก Meteor Shower ลงมา ฝน Meteor ก็น่าสนใจนะ โอเค อัพไป อันนี้ฮิวจาก 500 HP กลายเป็น 1000 HP ลด cooldown ด้วย ว้าว เอาเลย โอเค เราเหลือให้อัพได้ 3 อย่าง เปิดช่อง Artifact เพิ่มดีกว่า ไป แล้วก็ ระหว่าง 3 อันนี้เหรอ คิดว่าอันนี้น่าจะดี จะทำให้ตัวที่ออกไปเก็บทรัพยากรเนี่ย อยู่นานขึ้น ตายยากขึ้น มา เอามาใส่ แล้วก็ไปลุยกัน ด่านยังไม่ปลด โอเค ชิ้นส่วนเริ่มต้นเหมือนเดิมตลอดเลย โอเค ไป สำรวจ เงินเหลือเราทำอีกตัวหนึ่งเลย เดี๋ยวนะ ทำไมค่ารีไวท์มัน3เองอะ อุ้ยทำไมถูกจัง แมว ไป น้อง น้องวิ่งนานขึ้นนะเนี่ย นี่ไง skill ใหม่ Protect the Tower โอเค แล้วก็มีฝน meteor มาสร้างเพิ่ม อ่ะ ตอนนี้เอามา ป้องกันบ้านก่อน นักเวท นักเวทกันบ้านอีกตัว แมวเสร็จแล้ว ไป ส่งไป วิ่ง วิ่ง วิ่งไวมากเลยเนี่ย <laughs> โอเค เรามีแร่พอประมาณ เดี๋ยวเราอัพของซะหน่อย อันนี้เหมือนจะเพิ่ม speed อันนี้เพิ่ม damage ให้กับอาวุธที่ไม่ใช่เวท อัพมา สร้างตัวกันฐานเพิ่มอีกตัว โอเค ดูดี เรายังไม่ได้อาวุธเวทเพิ่มเลย อยากได้อาวุธเวทบ้าง โอเค แต่เรามีหน้าไม้ เราสร้างหน้าไม้มาเล่นก่อน หน้าไม้คู่ หาซอมบี้ ไป ไปกันบ้าน เราได้ของเวทมา1ชิ้นละ อุ้ย2ชิ้นละ มา เราทำ เวทไปสำรวจเพิ่ม ตอนนี้ส่งสำรวจไป โอ้ เดี๋ยวก่อน รอดหรือเปล่า ยังห่วงของอีก <laughs> ตอนนี้ 8 นาที เราต้องมีแผนในการทำไททันละ เราสร้างก่อน บวก2 อันนี้ได้ขาด เราเอาเลย แมว ลืมแมวเลย ไปน้อง เก็บของ โอเค เรา สร้างไททันซะหน่อย หัวเฟชชี่ ตัวมีอันเดียว โอเค เอามีแขนใหม่ด้วย แล้วก็เป็นดาบแล้วกันอีกอันหนึ่ง ใช้เฟชชี่ part 23 อัน แล้วก็ bone part อีก 16 อัน น่าจะพอนะ ลองดู ผมกดผิด ผมไปกดคลิกขวา โอ้โห mana เต็มเลยทีนี้ <laughs> น่าจะติดจากเกมอื่นมา ไปกดคลิกขวาเฉยเลย โอเค ตอนนี้ fleshy part เราไม่พอ เดี๋ยวเราทำตัวกันบ้านเพิ่มดีกว่า armor ขาไซคอป ไป อ๋อ เรายังไม่ได้สร้างอันที่ซ่อมบ้านรัวๆ โอเค อัพไปเลย แล้วก็อันนี้ด้วย เพิ่มเกาะ โอเค มอนมันเริ่มเยอะแล้ว จริงๆไททันเราควรมาได้แล้ว แต่ผมเผลอไปกดขายแทนที่จะกดใส่ งั้นควรเปลี่ยนขาหนึ่งเป็นกระดูกไหม มันจะได้ลดคอสหน่อย 5 6 7 8 9 ไม่พออยู่ดี โอเค แต่ใส่ไปก่อน โอ้ แต่ผมเสียดายพวกนี้ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ตัวสำรวจเราก็เก็บของเรื่อยๆ ดีมากทุกคน บ้านก็ยังดูกันได้อยู่นะ แค่มอนมันเยอะไปหน่อย เพราะว่าเราไม่ได้ทำลายฐานมันเลย แมว ไปน้อง แมวมันวิ่งเก็บเงินแต่แถวบ้าน เพราะว่าเราฆ่ามอนแล้วมันก็ drop ของมา มา ไททันเราน่าจะมาได้แล้วนะ 2 ชิ้นก็พวกนี้ไป 5 นาที ไททันน่าจะไปโจมตีบ้านได้อยู่ ไปเคลียร์บ้านใกล้ๆ skill ใหม่ของแขน โยนเป็นเหมือนระเบิดเขียวๆ โยนทีอยู่เหมือนกันนะ เพิ่ม damage ให้ all Magic Weapon 3 หน่วย อันนี้ก็ดี 2 อันนี้ใช่ไหม เรา Magic ไปก่อน แล้วก็แลกคาน1อัน ป้อมเราเลือด 15,000 แล้ว ยิงก่ามา แมวมาแล้ว ไป เก็บของให้หน่อย วนอยู่แถวบ้านนั่นแหละ ไม่ไปไหนแล้วแมว ร่างกายสาย summon เป็น physical นะ ตัวนี้ การบ้านวะ แต่ถ้าเราเป็นยังไงบ้าง โอเค เดินไล่เคลียร์รังของ monster เรื่อยๆ ทีมกันบ้านเราค่อนข้างแข็งแกร่งเลยนะเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าสภาพบอส2ตัวมาจะเป็นยังไง อีก1นาที40บอสจะบุก ชิ้นส่วนร่างกายฮาปี้ ปีก อันนี้แจ่ม โอเคเรา สร้างบ้านเพิ่ม damage ให้ melee โอเค และอันนี้ก็น่าจะดีนะ ถึงบรรทัดบนจะไม่รู้ว่าคืออะไรแต่บรรทัดล่างก็คือ แต่ละชิ้นส่วนของเฟชชี่ก็เพิ่มเลือดไปอีก15แล้วอะ ถ้าเฟชชี่ทั้งตัวก็คือ เลือดแบบจุกๆเลยนะ20วิ เรา สั่งไททันกลับมากันบ้านกัน วาร์ปมา เราจะควบคุมเอง มาจากซ้ายล่าง ช้างไอ้ช้าง ฟันไป โอเคเรียบร้อย ได้ชิ้นส่วนของเฟชชี่มาใหม่ โอเค สั่งมาตีบ้านต่อ ไป เราสร้างตัวสำรองเอาไว้ เมจิก tower ของเราคือแบบ ไม่ใช่อ่ะส่วนขยายนี่มันไม่ใช่อ่ะ <laughs> แมว ไป เราลองดูหน่อยดีกว่าว่า มีตัวไหนที่พอจะออกไป ไปตีรังของศัตรูได้บ้าง ผมคิดว่าตัวนี้ก็พอได้นะ ฝน Meteor cooldown นานหรือเปล่าอ่ะอยากลองกดใช้จัง อีก7นาทีบอสจะมาเราลองใช้ไปเลยดีกว่า โอ้เป็นวงอย่างนี้เลย แรนดอมในวงนะ โอเคลงหลายลูกอยู่ relic ใหม่ เดทจะบวก10 vision ถ้าเกิดว่าไม่มีเพื่อนอยู่ใกล้ๆเหรอ หัวไซคอบ น่าสนใจ ไป สร้างมาเผื่อไว้ไซคอบ ไซคอบ ไซคอบทั้งตัว ขาดขาไซคอบอีกอันเดียว โอเค เดี๋ยวตัวนี้กำลังมาตีบ้าน แต่ก็ต้องวิ่งหนีมอนไปด้วย เข้าไปใกล้ อย่างนั้นแหละ การกันบ้านก็ดูดี แร่เราเยอะแหละ เรามาเพิ่ม อันนี้คือออบนหาด จะให้1มานาเวลิไวท์เหรอ แล้วก็ให้ ถ้าเราเผาทิ้งก็จะได้ด้วย ส่วนนี้ เพชชี่ผาดจะมี skill เพิ่มเฮ้ยเราลองอัพมาดู ยังไม่เห็นว่ามันเป็นยังไง แต่เหมือนกับว่ามันต้องเป็นตอนตายปะ นี่ไงขาจะเข้ามาแล้ว โอเค เราคาบทิ้งไว้อย่างนี้ ไททันของเราก็พยายามเดิน ตีรังเรื่อยๆ เราทำไททันอีกตัวหนึ่งไว้เลยดีกว่า เผื่อว่า ตัวแรกจะตาย โหอันนี้เฟชชี่แบบเฟชชี่แน่นๆเลยเนี่ย เฟชชี่30หน่วยเลย ไป ใส่ไป โอเคครบ ถ้าเราปิดไปจะหายไหม โอเคยังอยู่จะได้ไวๆหน่อย หน้าไม้นี้ damage น้อยแล้ว เราฆ่าทิ้งไปเลย ได้ Secret Recipe ของไซคอป โอเค มาแล้ว ไอ้บ้านใหญ่อันนี้ที่มอนโหดๆแต่ท่านเราอยู่ใกล้มาก เดี๋ยวนะ เราสร้างตัวเพิ่มก่อนเราขาด1ตัว ฮาปี้ มาฮาปี้ <laughs> โอเค เราควรควบคุมเองไหมเนี่ย เพราะบ้านนี้มอนมันอันตรายมากอุ๊ยดูมันยิง skill ใส่มอนเรา โอ้โหเราฟันทีละ500ก็มาสิ ตัดไฟตั้งแต่ต้นลม โอเค เจอ portal ใหม่ Watcher Portal อะเรา victory เลยเหรอ โอเค เรา ก็คือไอ้บ้านนั้นมันคือบ้านสุดท้ายเป็นเป้าหมายที่เราต้องไปเคลียร์เราจะชนะ ซึ่งเราสามารถกดออกแล้วก็เล่นต่อได้ แล้วผมก็กลัวว่าคลิปนี้จะยาวไป ก็ขออนุญาตจบเท่านี้ และรอบหน้าเราไปลุย ที่แมปใหม่กันดีกว่า โอเค ได้เงินก็ 5,766 ก็ไม่น้อย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องพักไว้เท่านี้ก่อนครับ คลิปหน้าเราไปลุยที่ portal ใหม่ นี่ ข้างหลัง ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้มีแค่นี้ สวัสดีครับ